เชียงคาน เมืองคนงาม ข้าวหลามยาว มะพร้าวแก้ว เพลิดแพร้วเกาะแก่ง แหล่งวัฒนธรรม น้อมนำศูนย์ศิลปาชีพ สำนักงานที่ดินจังหวัดเลยสาขาเชียงคาน ตั้งอยู่ถนนชายโขง ตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย บริหารงานโดย นายสุริยาสาริกา เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเลยสาขาเชียงคาน ในแต่ละวันมีประชาชนมาติดต่อทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินวันละประมาณ 70 คน ห้องน้ำถือว่าเป็นจุดบริการที่สำคัญที่ต้องจัดเตรียมความพร้อมไว้คอยบริการประชาชนผู้มาติดต่อขอรับบริการ ซึ่งนอกจากประชาชนผู้มาใช้บริการแล้ว ยังมีนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาเข้ามาใช้บริการทุกวันที่เปิดให้บริการ เนื่องจากสำนักงานที่ดินตั้งอยู่ใกล้บริเวณถนนคนเดิน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคาน เราได้ตระหนักและให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขอนามัยของผู้ที่ต้องการใช้บริการห้องน้ำที่จะต้องถูกสุขลักษณะมีความปลอดภัยน่าใช้บริการ จึงได้ดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานส้วมสะอาดได้มาตรฐาน HAS ที่มุ่งเน้นในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านความสะอาด Healthy สำนักงานที่ดินจังหวัดเลยสาขาเชียงคาน กำชับให้เจ้าหน้าที่ดูแลเอาใจใส่ทำความสะอาดพื้น ฝาผนัง เพดาน โถส้วม บานเกล็ด ที่กดปัสสาวะ และสุขภัณฑ์ต่างๆ ให้มีความสะอาด ไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน มีน้ำใช้สะอาดอย่างเพียงพอ มีภาชนะบรรจุน้ำสำรอง มีฝาปิดมิดชิด พร้อมขันที่สะอาด สายฉีดชำระ อ่างล้างมือ กระจก สะอาดไม่มีคราบสกปรก มีสบู่ล้างมือและกระดาษชำระอย่างเพียงพอต่อการใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ มีถังรองรับขยะแบบเหยียบเพื่อลดการสัมผัส รองด้วยถุงดำ มีฝาปิด อยู่ในสภาพดีไม่รั่วซึม ตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอย่างเพียงพอ ห้องน้ำระบายอากาศได้ดีและไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลไม่รั่วแตกหรือชำรุด จัดวางมะกรูดเพื่อให้เกิดกลิ่นหอม และมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดและตรวจตราอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง ด้านความพอเพียง Accessibility มีป้ายสัญลักษณ์แสดงที่ตั้งจุดให้บริการ จัดให้มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ คนชรา แยกเป็นห้องน้ำชาย หญิง อย่างละ2 ห้อง มีป้ายแสดงสัญลักษณ์อย่างชัดเจน เข้าใจง่าย มีทางลาด และมีราวจับพยุงตัวสำหรับผู้สูงอายุ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีประตูบานเลื่อนที่เปิดปิดได้สะดวก ภายในห้องน้ำมีราวจับเพื่อพยุงตัว มีกริ่งกดขอความช่วยเหลือ ด้านความปลอดภัย Safety บริเวณที่ตั้งห้องน้ำ ตั้งอยู่ภายในบริเวณสำนักงานที่ดินจังหวัดเลยสาขาเชียงคาน มีความปลอดภัย ไม่ลับตาหรืออยู่ในที่เปลี่ยว และได้จัดภูมิทัศน์บริเวณห้องน้ำ โดยจัดตกแต่งพื้นที่สีเขียว เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีแก่ประชาชนผู้ใช้บริการ และจัดอยู่ห่างจากพื้นที่สูบบุหรี่ในระยะที่เหมาะสม พื้นห้องน้ำแห้ง ไม่มีน้ำขัง ประตูมีที่จับเปิดปิดสะดวก และที่ล็อกด้านในสะอาด อยู่ในสภาพดี มีแสงสว่างเพียงพอ มีป้ายแนะนำให้ปิดไฟทันทีหลังเลิกใช้ ใช้ทรายอเบทในการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ปลูกต้นไม้ที่มีคุณสมบัติฟอกอากาศ และดูดซับกลิ่น ประดับห้องน้ำ มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ เผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับงานด้านที่ดิน อาทิเช่น การใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land EQ Land และจัดทำแบบประเมินในรูปแบบ QR Code เพื่อให้มั่นใจว่าห้องน้ำสะอาดปลอดภัย และในปีพุทธศักราช 2566 เรายังได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสาธารณะระดับประเทศ จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานที่ดินจังหวัดเลยสาขาเชียงคาน มีความมุ่งมั่นพัฒนาและปรับปรุงห้องน้ำให้ดี น่าเข้าใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ส่งมอบบริการด้วยใจ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และเติมเต็มความสุขให้แก่ประชาชน